แนมมาแต่ไกลเห็นว่ากล้วยสุกพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่เขามาหับส้ม บางเทื่อนะสุกจนว่าเบิดเครือพี่น้องเอ้ย จนว่ามันหล่นถิ่มบ่เห็นผู้เจ้านะ แต่ว่านี่มันบ่ได้อยู่บังก็เลยเห็น นี่แต่ว่าเครือรุมแล้วกัน หลายเดือนน่ะได้มันเป็นนะ สุกแล้วพี่น้อง สุกคาเครือมีแต่หมากตึงๆมีแต่หมากใหญ่ๆมาดูพี่น้อง กล้วยน้ำว้าอันนี้ ถ้าไม่สุกหลายกัน ว่าสิไว้เฮ็ดกล้วยบวชซี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดกล้วยบวชซี่กินแล้วก็ห่อข้าวต้มให้บักห้ามน้อย มื้อนี้พ่อปู่ออกมา จักอุ่มปักห้ามไปทางใดแล้วพี่น้อง หลายคนก็อยากเห็นเนาะ จะพากันไปทางใดกับหลาน เวลาก็ยังผสมพุ่นอยู่พี่น้องเอ้ย ไก่นะก็กระตากกระตากอยู่ มาหามเด้สะดาว
ไปนะ
เออ พาหลานไปทางใดอีกเด้ เสียงก็ให้ถล่มเหี่ยวเอ้ย ให้อีกแล้ว
ซอกกับบ่มี
ฮอดไซแล้วนี่
สบายดี
ยังพันแล้วได้พี่น้องเอ้ย ตื่นแต่เช้าๆพอได้ แต่ตอนนี้ก็สวยแล้ว บ่มีกระถางเนาะ มีกระถาง เออบัดแล้วค่อยเข้าบ้านซะก่อนซื้อคุมาไว้ อืมบัดนี้ผสมบัดนี้เนาะ
ผสมแล้วก็ปลูกเน็บเลย
อืม
ว่าในมันต้องแส่ใส่ ซอกก่อนนะใส่อันนั้น
ขาวานะ
บ่ได้เขาว่านะเอาแส่ใส่ซอกเลยหมดหมดมันสิบ่กัดมันก็สิออกเบิดเม็ด ถ้าเราบ่แช่ใส่อันนั้นนั่น หมดกินเบิด
อืม เดี๋ยวไปนั่งบ่มึงห้ามก็ได้ใส่พอปูอยากเป็น อยากปล่อยงัว กระแสในพักไว้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ในพักพักของป้อม ต้น หอมบัวน่ะบ่มีเฮาปีนี้นะ หากจักแรกบ่ได้ไปถามเขาเบิ่ง เทื่อว่าไผมีหั้นนะ ก็สิขอซื้อ ผู้พอปูก็บังหามหน่อยโอ้กบ เครือมันแก้วก็ยังพี่น้องเอ้ย ยันเป็นมื้ออื่นบ่เด้อมื้อนี้อาจสิเป็นวันศีลอาจสิปลูกบ่ได้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อลอยกระทงบ่พี่น้อง เถียงนาน้องเนยก็ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันว่า มาหาปล่อยงัวกับพ่อ ปู่ ปู่ก็เราเจ็บแอวเราบ่ค่อยได้ออกมา โอ้มีคนหาบน้ำมาให้อีกแล้วพี่น้อง <laughs> ตากแดดแต่เช้าเลย บ่ปล่อยบ่ไฟนี่บ่ปล่อยก็อย่านะเขาแล้วเบิดเลย
ปล่อยมันเลย ปล่อยมันก็ออกจาก
ได้ยิน เดี๋ยวสิไปถามว่า เมื่อวานนี่ร้านเพิ่น ร้านของยาย เพิ่นมาเว้ากับ ยายน้องเนย บ่ลงไปดอก เปลี่ยนใจพี่น้องเลยเดี๋ยวให้บ่ดาวเพิ่นมาเว้าเอง เฮาบ่ดอก บ่เว้าดอก เขามีผู้ชายหลายคนในเถียง ให้บ่ดาวเพิ่นจัดการเองเพิ่นพี่น้องเอ้ย น้องเนยก็อยู่ในเถียงแหละกับน้องนัชชาพี่น้องพากันทอดไข่กันอยู่ทางนู้น ได้ยินเสียงแว่วๆกับนัชชา บ่ได้ไปโรงเรียนมาสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ปู่กับหลานไปแหละ กระติกน้ำก็ เอาไว้ไว้ กินอะไร ยังมีกระท่อมหน่อยด้วยเนาะพี่น้องตั้ง ตั้งไว้ข้างน้อง ถ้าบ่มีไผ่หยาซะ ก็บ่มีคนมาขายอีกเลย แต่กระท่อมหน่อยผู้ขึ้นเพื่อนเลย ผู้กับร้าน อืมต้นผักอีตู่หน่อย งามงาม ผักนางตรู หญ้าไปร่วมบ่หญ้านะ อืม เท่านี้แม่หญ้าไปร่วม พ่อปู่ออกมา พอยังบ่แล้ว ให้หลายหลายเลย
โอ้ย เขาขับแค่นั้นไม่ให้คุณไปทานคุณเขาก็เลย
อืม
พวกคันหูคัน ให้ไก่
ให้ตายบ่ลูก
ให้ไก่คันหู คันหู
เขาเทแป้งเทยัง เอาน้ำหอนลาดลง สิมา
เอา
มาเพื่อน เฮ้ย กินหอดปูยุ ห้ามกินหอดปูยุ ฮะ แพงดูแพงปูดู
อืม
แพงเห็นอะไรสบายดีปะลุงดู
อืมไปดิ
สบายดี เก่งแท้
อืมอืมอืม
ที่ถาม
งัวงัว
หยัง
งัว งัวงัวงัว งัว
จะเอะ ปูได้บะกล้วยบ่นี่
อืม
เบิ่งกันไปเอาเลย
ตกเลยแต่ว่าแตกบ่ได้ไปจัก
มันตกรถ
โตนคุมหัวตกตา
โอ้ย บะกล้วยพี่น้องเอ้ยปูออกมา พายุมันตกรถก็ยังแข็งอยู่ ถ้ามันสุกคักๆนะห่วย เละ ใช้มันห้ามอยากบ่ลูกอยากบ่กินได้บ่วิ เบิ่ง อ่าถูกคือวีใหญ่แท้ เขาขายกันวีสิบห้าพันบ่ได้ ถ้าตลาดวีเศร้าวีใหญ่ๆสำนีวีเศร้าอยู่นี่ เอาหมากได้เอาหมากได้ ฮะ เอาหมากได้อยู่
โอ้พูดได้บ่พูดได้บ่
เอาหมากนั้นบ่ แม่แม่มุนให้เด้อ มันอยากบ่สิกินบ่ โอ้มันยังคือยังผาดสุกคาเครืออะ
เอาบ่กินโอ้ย
กินจะบ่ เอาหมากได้ค่ะ
อยากลิ้นนะ
นี่นี่อ่ะอ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำ อืม
โอ้
อืม
ผ่าน ผ่าน
ผาด <laughs> เบอร์
ผ่านไกล
อืมผาดพอดีต้มมาแม่จะเอาไปต้มให้กินมา
ตลาด เออต้มมากินซะ พอดีต้มพอดีกิน
อืม มาแม่เอาไปต้มมา มา มา
ต้มก่อนฮะไปต้มก่อนนะ
อืมเดี๋ยวแม่เอาไปต้มให้ก่อนเด้อ
บางอย่างมันจะติดนะมาต้มก่อนไปต้มก่อนทุกอย่างกิน
ต้มก่อนเด้อ แม่เอาไปต้มก่อนเด้อ เดี๋ยวยังลูกบัดนี้ เดี๋ยวบังสู้บัดนี้นะ ฟังมันทับตีนเด้อเฮ้ย อยู่กับป่วยของมอกอยู่ ไม่ค่อยดื้อ
เออไปเลย
ให้แม่บ่
ไปบ่ไปบ่
มึงพอได้เอามาสู่เราบ่ได้เก็บไว้
อ่า
เอามาแต่ไทยไปเลยพี่น้องเลยคุณยาย เพิ่น
มือ
แม่มัก มักพัง ไผไผมา เออสบายดีโลด <laughs> เห็นกล้องบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยเห็นกล้องมันยกมือสบายดีโลด อ่าสบายดี
อืม
สบายดีเห็นพอ
เออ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 
พอมาแล้ว พ่อบังคับมาแล้ว นะบายบายเร็วบายบายพอเร็ว
ได้ไหม
บายบาย
ได้
ใช้ปูใช้ปู ปูชิ นี่ <laughs> จักความเด้อ หาปูแพงแค่ไรปู
อ่ะนะ
น่ะ <laughs> ยะยังยังยังยะ
ลุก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 
ทั้งมันไม่กับพี่น้องเอ้ยโทรถามพ่อกับแม่ได้เขาเท่าไรว่าสันปีนี้ได้ร้อยสอบ
อ่า
ได้ร้อยกระสอบ
นี่
ใน ทุกๆปีก็ได้ประมาณร้อยแหละแต่ถือว่าปีนี้ก็สัมปีกายนะ
เออ
สัมปีกาย
รอด
แต่ว่าปีก่อนๆน่ะน้ำมันมันแพงว่าตกปีนี้นะค่าอยู่น้ำมันบ่แพงปานใดปีนี้ ท่าน เอ้ยสบายดีมาบ่ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะเร็ว ตบมือแปะแปะ
ไปเนยไปทางไหนเข้าบ้าน
อยู่ในเถียงเขาเด้ เห็ดอยู่เห็ดกินดิกับยายเพิ่น แต่ว่าเขาบ่ให้ขึ้นมาบ่จัก
เออ
เขาจักได้เล็กน้อยบ่ล่ะเขาก็รักขึ้นมาเองคันเขาอยากขึ้นมา
เออ กันเขา เขาจะมากมา
แม่น ห้ามก็เลยเงาเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เงาดอก โอ้ยให้กินหูลูกบ่จักนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย ว่าหำเกี่ยวกับผู้เกาแดงหมดเลย
โอ้ย
นั่นนั่นนั่น ตกงูฮะ
เฮาก็เอาน้ำร้อนลวกลงทะแป้นเดี๋ยวมันให้
โอ้ยเอานั่น นี่หูไว้นี่นี่หูเข้าไปมันก็ติดออกมาเลยให้ ทำมันเข้าเลย
อืมเดี๋ยวก่อน ให้สาวสำลีมาปั่นหัวลูกก่อน
อืม ตรงนี้มันก็ติดออกมาเลย
พบกันคลิปหน้าพี่น้องเลย ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งมาชม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปูมาแล้วอาปูมาแล้วเอิ้นแพงบ่แพงปูบ่แพงปูบ่ หอมแก้มดูหอมแก้มดู หอมแก้มดู ปูอยากได้บักกล้วย
อืม อืม